สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่โครงการบ้านสวนเกษตรนะคะ ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ที่โครงการ Local Road นะคะ เป็นเส้นทางที่ รถไฟนะคะ ใกล้ทางรถไฟ นะคะมาหาหน้าเธอนะคะ แล้วก็ที่ดินเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนี้นะคะ ไฟฟ้าประปามีและถนนของโครงการก็กว้าง 7 เมตรนะคะ ที่สำคัญเราขายไร่ละ 590,000 บาทนะคะ ขายถูกมากๆต่อไร่นะคะ ตอนนี้เราว่างเพียง 3 แปลงเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศที่นี่นะคะ ที่สำคัญนะคะที่นี่น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ ถนนที่ติ๋ม นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ที่กระต๊อบน้อยเราวางไว้ตรงนี้จะเป็นถนนอนาคตจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ซึ่งจะ พาดถึงแก่งคอยสระบุรีเลยนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ 3 แปลงเท่านั้นทักติ๋มมาค่ะ 590,000 บาท พร้อมโอนเดือนพฤษภาวันที่ 31 นะคะ สวัสดีค่ะ